กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ coachkeyboardz ครับบุกสเปนครับชลบุรีปล่อยชาญณรงค์ร่วมซ้อมอัลกอร์กอนหนึ่งเดือนครึ่งครับชลบุรี เอฟ ซี ครับยืนยันปล่อยดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีร่วมซ้อมกับทีมดังในลีกรองสเปนครับสโมสรชลบุรี เอฟ ซี แถลงการยืนยันตอบรับคำเชิญจากสโมสรอัลกอร์กอน ทีมอันดับที่สิบในศึกเซกุนด้าหรือลาลีกาสองประเทศสเปนครับที่ส่งหนังสือเชิญตัวชาญณรงค์พรหมศรีแก้วแข้งดาวรุ่งดีกรีทีมชาติไทยผลผลิตจากรั้วชลบุรี เอฟ ซี Academy ให้เดินทางไปร่วมฝึกซ้อมกับสโมสรในระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายน ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับโดยจะเดินทางในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนครับโดยชาญณรงค์พรหมศรีแก้วนะครับได้กล่าวความรู้สึกที่ได้รับโอกาสในการเดินทางไปร่วมฝึกซ้อมกับสโมสรอัลกอร์กอนในครั้งนี้ว่า ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณสโมสรอัลกอร์กอนและสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ที่ให้โอกาสครับและมีความยินดีที่ให้ผมเดินทางไปร่วมฝึกซ้อมที่ประเทศสเปนซึ่งผมเองนะครับก็หวังที่จะพยายามทำผลงานในการฝึกซ้อมกับอัลกอร์กอนออกมาให้ดีครับและเต็มที่ที่สุดเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ได้รับนำมาพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้นเพื่อก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของสโมสรชลบุรี เอฟ ซี และทีมชาติไทยในอนาคตครับสำหรับชาญณรงค์พรหมศรีแก้วนะครับลงสนามให้กับสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ในศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด ไปทั้งสิ้น ยี่สิบ นัดครับยิงไปหนึ่งประตูและทำได้หนึ่งแอสซิสต์ครับ อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญในชุดรองแชมป์ช้าง เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบ ด้วยครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์จากท่านครับจะเป็นกำลังใจให้กับเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเรานะครับท่านสามารถกด ซับสไครบ์ กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ